จ้าก็สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็อยากกินนี่ อยากกินมันฝรั่งเราจะมาทำมาทำมันฝรั่งอบเกลือนะจ๊ะ มันฝรั่งนี่เลย แล้วเราก็จะมีกุ้งนะจ๊ะ กุ้งอบเกลือเหมือนกัน คือเราไม่ต้องไปร้านอาหารนะจ๊ะ ส่วนผสมเราก็เราจะใส่เกลือนะจ๊ะ นี่เลยเกลือจ้า ทีนี้ก็จะมีพริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะมี เอ่อน้ำมันมะกอกนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาคลุกแล้วเราจะเข้าเตาอบกันนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนภาชนะนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมาใส่เตาอบกันนี้เลยจ้ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่หัวหอมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาเข้าเตาอบกันเลยจ้ะ นี่เลยค่ะ พี่ก็ใช้กุ้งลายเสือนะคะ นี่ เพราะว่าไปนั่งกินที่ร้าน ไปนั่งกินที่ร้านนี่เขาทำอร่อยดีก็เลยลองมาทำที่บ้านนะคะ ก็กิน กุ้งอบเกลือกับมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งอบเกลือ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พี่ก็จะจัดการตัดหนวดสักนิดนึง นี่เลยจ้ะ ตัดหนวดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเอาไว้ ตรงหัวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแงะออกนะคะ นี่ก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเลยจ้า พริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยจ้า แล้วก็จะมี น้ำมันมะกอกนะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะเข้าเตาอบนะคะ ก็มาคลุกให้เข้ากันสักนิดนึง ก็จะใส่หอมนิดนึงนะคะ จ้า ทีนี้เราก็จะมาใส่กุ้งเข้าเตาอบกันนะคะ นี่เลยจ้า นี่ นี่ คือจะเว้นไว้นิดนึงเอาไว้ใส่มันฝรั่งนะคะ นี่เลยจ้ะ รอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่นี่ นี่เลย มันฝรั่งเราอบร้อนๆนะคะ เราก็จะใส่นี้ เพราะว่ามันจะได้ ร้อนเหมือนกันนะคะ นี่เลย ทีนี้พอกุ้งเพราะว่ากุ้งเนาะเราจะใส่หลังนะคะ ว่ากุ้งมันจะนั่น จะสุกไว จะแข็งก็แต่ว่านานนะ ทีนี้เราก็จะยกเข้าเตาอบเลยจ้า นี่เลยจ้ากุ้งอบเกลือของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะจ้า นี่เดี๋ยวลูกก็จะมาตักกินกันนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ กุ้งอบเกลือจ้า พี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ